จะมาแพ็คพัสดุลูกค้าสั่งของนะคะ เดี๋ยวไปดูคนแรกกันเลยค่ะ คนแรกนะคะชื่อคุณชาลิสาคำเสงนะคะ อยู่จังหวัดระยองค่ะ
บอกเขานะ
คนแรกก็ที่สั่งนะคะเป็นซาลาเปาแบบนี้ ค่ะของวันนี้นะคะมีของแถมทุกออเดอร์ค่ะ นะคะ เป็นของแถมนะคะ คือมาการองนะ
ไม่อยู่นะ
โน้ตอยู่ในนี้แล้วนะคะ
ฮะ ไม่อยู่น่าดูเลย
เราจะจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าโอนมาในวันพรุ่งนี้นะ จะจะส่งของให้ในวันจันทร์นะคะ โอเคค่ะ คนต่อไปนะคะ จะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ชื่อสุกัญญารัตน์นิยมการค่ะ ของมีทั้งของสั่งแล้วก็ของเทรดนะคะเดี๋ยวมาดูของแถมกันก่อนจะเป็นบันอย่างนี้นะ ของเทรดนะคะ มีตัวนี้ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้นะคะของเทรด ที่จริงจะมีขายนะคะ ค่ะก็มีคนเอาไปเลยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นของสั่งก็จะมีพาย พายกับครัวซองแบบนี้หมดทุกแบบเลยนะ ขนมปังยาว แล้วก็ครัวซองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะจัดส่ง เดี๋ยวจะเอาของให้ในวันจันทร์นะคะ วันเปิดเทอมนะ ก็วันจันทร์แหละ เดี๋ยวใส่ของก่อนนะคะ
ไม่รู้ไม่ตายไม่ได้ไม่ได้เลยแต่อย่าบีบมันดมตรงนี้ดิ
ปิดประตู
หอม
ปิดประตูเลย
กลิ่นหอมช็อกโกแลตตี
ก็รีวิวด้วยนะ
ฟิวแอบพี่นุ่มไม่เจอ
อย่ามา อย่ามาเล่น
มันโดนอะไรเอาไม่โดน นี่นะคะ คนต่อไปค่ะ เป็นเพื่อนที่โรงเรียนเหมือนกันนะคะ โอนมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งของให้ในทางปนนะ ชื่อปปริญญาทิพย์ธรรมเถียรนะคะ อยู่จังหวัดระยองเหมือนกัน มีของสั่งแล้วก็ของเทรดนะ ของเทรดนะคะ ของสั่งคือตัวนี้นะคะ ตัวเดียว แท็ก ของเทรดนะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะ บางแผ่น โน้ตนะคะ โน้ตให้ให้ทุก ให้ทุกไอ้นั่นนะ ทุกคนที่สั่งของแล้วนะคะ จะมีจดหมายแล้วก็ของแถมนะคะ เฉพาะร้านนี้เท่านั้นนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนร้านเรา ก็วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ